อันนี้เราขึ้นเต้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราขึ้นเตยค่ะ น้องเก่งมากๆค่ะวันนี้สุดยอด
วันแรก
วันแรกก็แบบ
แต่ว่าเสียดายตอนบั้งไฟไม่ได้แบ่งกันดีๆมันเลยแบบว่า
แมนแมนค่ะ
กับน้องไม่มั่นใจเหรอน้อง
ใช่ค่ะ น้องเพิ่งร้องครั้งแรกใส่ดนตรีสดก็เลย แต่ว่าทำออกมาดีมากๆเก่งเก่งค่ะเก่ง
ดีอยู่ดิดีเนาะ อันนี้โตเกียวมิวสิกรุ่นพี่โตเกียวมิวสิกรุ่นน้องมาแล้วบอกสอนน้องแล้วลูกเด้ออันไหนมันดีบอกน้องแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
add เฟซกันไป
น้องเก่งมาก
add add เฟซบุ๊กกันไป
add แล้วค่ะ add แล้ว
เป็นไงครูวันนี้ ครับผมเป็นไงมือนี่ดีใจปะ
ดีใจครับดีใจดีใจ
ปลื้มแทนลูกศิษย์ปะ
ปลื้มแทนอยู่ครับผู้ใหญ่บ้านนั่งนี่ก็ได้เอาผู้ใหญ่บ้านนั่งนี่ก็ได้
บอเจ้า
โอเค
ยืนก็ได้
ครับปลื้มปลื้มแทนอยู่ครับแบบ เห็นความสามารถของเขาเนาะครับเขาเฮ็ดได้แบบแต่ที่มีตื่นเต้นแน่จังน้อยเนาะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเขาที่ขึ้นเวทีใหญ่จริงๆนะครับ
โอ้ยครั้งแรกถือว่าดีเด้
เป็นบ่ครับ
แอน
ขอบคุณหลายๆครับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็มีข่าวดีก็คือน้องจะไปเยือนกรุงเทพด้วย
แมนแมนครับ
วันที่เท่าไหร่ครู
อ่าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามครับ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
แมนครับ
ซีแกมก็จะไปด้วยไปที่หมอชิดไปที่บางปะกงพี่น้องลงกรุงเทพเดินสายอ่อนทั่วน้ำพอดีมันตรงกับวันหยุดนะครูเนาะตรงกับวันหยุดพอดี
แมนแมนครับ
ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์พอดีครับพี่น้องก็เลยไปน้ำไปได้เมื่อนี่สั้นปะลูกขึ้นห้านสั้นปะ
อะไรนะคะ
ขึ้นห้านสั้นปะ
บ่สั่นค่ะ
บ่
คือเพราะซ้อมซ้อม